Good morning, students, boys and girls. What day it is today? Yes, today is Tuesday, the 24th of August 2021. We are learning Thai language grade 3. The topic การอ่านเรื่องเพลงกล่อมเด็กของคุณแม่ Student คะก่อนที่เราจะเรียนรู้ Thai Language Grade 3 เรามา Vocabulary Today กันก่อน Students, are you okay? Yes, let's go. Number one คงคาอ่านว่าคงคา Number two คอแคลอ่านว่าคอแคล Number three, back. Student, can you spell B A C K, back หลัง Number four, ankle. Student, can you spell A N K L E, ankle ข้อเท้า Number five, elbow. Student, can you spell E L B O W, elbow ข้อศอก Student คะ Students, open your books วรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ The page number 52 52 นะคะ Students, okay, students reading, follow teacher นะคะ Look at the picture. เป็นภาพเกี่ยวกับคุณแม่กำลังทำอะไรคะ มีเสียง มีรูปตัวโน้ตดนตรีด้วยอยู่ที่ตรงปากคุณแม่ ใช่ คุณแม่กำลังร้องเพลงนะคะกำลังร้องเพลง แล้วก็ในเปลจะมีเด็กเบบี้นะคะ แล้วก็มีพี่สาวกำลังเอาของเล่นให้กับน้องนะคะ แสดงว่าในภาพนี้จะต้องคุณแม่จะต้องร้องเพลงกล่อมเด็กนะคะ กล่อมลูกนั่นเองนะคะ The next picture นะคะ Students ลองดูซิว่าการร้องเพลงกล่อมเด็กเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่ออะไร เอ๊เพื่อให้ความเพลิดเพลินไหม เพื่อสอนสิ่งต่างๆ ความหมายของในเพลงให้เด็กๆทราบไหมนะคะ มีคำตอบด้วยนะคะ หรือเพื่อกล่อมให้เด็กนอนหลับสบายนะคะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าเพลงที่ คุณแม่กล่อมเนี่ยจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะเด็กๆลองคิดดูนะคะลองคิดดูเด็กๆคนสมัยก่อนเขาจะมีการร้องเพลงแล้วก็ แกว่งเป เลี้ยงลูกแล้วลูกก็จะหลับนะคะแต่สมัยนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะเด็กๆคุณแม่บางท่านก็จะเปิด YouTube เพลง music ให้กับ ลูกๆได้ฟังลูกๆก็นอนหลับหรือคุณแม่ก็จะมีเกมให้ลูกๆได้เล่นพอเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกก็จะเกิดความเพลิดเพลินนะคะอย่างนี้ลักษณะแบบนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไป IT สูงนะคะสมัยนี้โอเคค่ะ students open the next page 44 นะคะเรามา reading พร้อมๆกันเลยดีกว่าเด็กๆฝึก reading นะคะ Teacher จะ reading เป็น example ให้เด็กๆได้ฟังแล้ว the next picture the next page student ฝึกนะคะโอเค เพลงกล่อมเด็กของคุณแม่ นะคะ Look at the picture มีคุณแม่กำลังเล่นอยู่กับลูกนะคะลูกมีลูกสองคนแพรวาเป็นนักเรียนชั้นป.3 ของโรงเรียนบ้านปันน้ำใจนะคะเมื่อถึงวันหยุดสุดสัปดาห์แพรวาจะช่วยแม่ทำงานบ้านและเลี้ยงน้องน้องพลอยใส น้องของแพรวาเพิ่งอายุได้7 เดือน ซึ่งแพรวารักและ สงสารน้องของเธอมากนะคะ The next page อีกสักหน้าหนึ่งนะคะวันเสาร์นี้ก็เช่นเดียวกันแพรวาทำการบ้านเสร็จแล้วไปช่วยแม่ตากผ้าจากนั้นเธอก็อ่านหนังสือนิทานที่ขอยืมมาจากห้องสมุดแม่อุ้มน้องพลอยใสไว้บนตักแล้วร้องเพลงกล่อมน้องด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลชวนฟังแพรวาที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ไม่ไกลนักหยุดอ่านแล้วนั่งฟังแม่กล่อมน้องไปด้วยนะคะแสดงว่าคุณแม่ต้องร้องเพลงสะดุดเสียงสะดุดใจของคุณแพรวาแน่เลยคุณแพรวาเลยหยุดอ่านหนังสือพร้อมที่จะฟัง นิทานจากคุณแม่หรือบทเพลงจากคุณแม่ student ฝึกฝากให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะเดี๋ยว the next เราค่อยมาเจอกันนะคะแต่ teacher จะให้เด็กๆ open your book ตรงนี้ก่อนนะคะ open มาหน้า 52 หน้า 52 นะคะจะมีเพลงกล่อมเด็กอยู่ประมาณ 5 บรรทัดนะคะ student teacher จะให้ student อ่ะ write in your notebook เป็น คัดลายมือให้บรรจงนะคะแล้ว send the teacher เดี๋ยว teacher อ่านให้ฟังก่อนดีกว่านะคะเพลงกล่อมเด็ก เจ้าเนื้อระมุนเอ่ย เก็บดอกพิกุลบานเย็นเก็บมาร้อยกรองให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอ่ยนะคะ ตรงนี้ teacher ที่อ่านให้แล้วจะให้ student น่ะคัดเป็นลายมือให้บรรจงนะคะแล้ว send teacher โอเค thank you see you.